ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:15 นะครับผม ก็กำลังจะเดินทางไปเมืองอังกรานะครับผม ซึ่งอยู่ห่างจาก กรุงนิวเดลีนี่ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง นัดคนขับรถไปแล้วประมาณ 3:30 นะครับผม เมื่อคืนก็นอนไปตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่ง ครับ ตื่นมา 2:50 ก็ถือว่าได้นอนเพียงพอนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเจอคนขับรถข้างล่างแล้วครับผม น่าจะไม่ลืมอะไรแล้วนะ เอาละครับ คนขับรถมารอแล้วนะครับ Oh, this one. Okay, thank you. Thank you.
Good morning, sir.
Oh, it's sure? Oh. Going to Agra. Kong Pop. Yeah, it's me. Okay. Here we go.
I am English weak, sir.
I'm sorry?
I am English weak.
Ah, I don't speak English.
No.
Go. Okay. เขาบอกว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะครับ Here we go. Where we have to maybe this. Alright, here we go now. Go. Yeah. This, oh, good. Thank you.
Welcome to India, sir.
Thank you. Thank you. Thank you so much. Oh, nice.
One selfie, sir.
Huh? I'm sorry?
One selfie.
Yeah, okay.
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 ด้วยความที่พี่แกเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับผมทำให้การสื่อสารของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างยากลำบากนะครับผมพี่แกก็จะเปิด Google Translate แล้วก็พูดแล้วก็เอาคำแปลมาให้เรา เราก็พูดใส่ Google Translate แล้วก็แปลกลับไปให้พี่เขานะครับผม ก็สนุกดีครับพี่แกก็งงผมก็งงเหมือนกันครับ
2 hours later.
อันนี้เขาก็พามาแวะกินน้ำชานะครับผม เดินทางมาได้ประมาณ 1 ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ตี 4:30นี่อร่อยมาก Good. Yeah, hot, hot, a little bit hot. <laughs> รสชาติอร่อยดีนะ เป็นรสชาติที่ผมไม่เคยกินมาก่อน มันเหมือนผสมสมุนไพรอะไรสักอย่าง ไปไหนแล้ว ตี 5:25ครับผม ตอนนี้เขาก็มาจอดเติมน้ำมัน เข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดินทางกันต่อนะครับ น่าจะอีกประมาณชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วนะครับ โอเค let's go. <laughs>
Later.
แล้วนี่ก็คือพี่ไกด์ของเรานะครับผมจากบริษัท Keeper Landwey นะครับผมที่จริงแล้วเนี่ยการไปเที่ยวทัชมาฮาลเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีไกด์ก็ได้นะเราสามารถเที่ยวเองได้นะครับผมแต่ว่าจากที่ผมไปถามเพื่อนอินเดียมาเนี่ยเพื่อนเขาผมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณจะไปคนเดียวแล้วอยากจะเที่ยวอย่างสบายใจเที่ยวอย่างปลอดภัยถ่ายคลิปถ่ายอะไรแบบสบายใจแล้วก็มีคนถ่ายรูปให้ด้วยเนี่ยคุณก็จ้างไกด์ไปเถอะราคาไม่แพงหรอกผมก็เลยได้ไปเช็คราคาใน TripAdvisor มานะครับผมก็คือไกด์1วันนะครับทั้งทัชมาฮาลแล้วก็ Agra Fort รวมกัน2ที่เนี่ยเพียงแค่500รูปีหรือ250บาทเท่านั้นเองผมก็เลยจัดไปเลยครับ
That's good. Me too.
Yeah,
Only your phone, your wallet,
yeah.
your water bottle.
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับผมเนื่องด้วยปัญหามลพิษของประเทศอินเดียทางรัฐบาลอินเดียเนี่ยเขาก็มีความกังวลเป็นอย่างมากนะเกี่ยวกับสีหินอ่อนสีขาวของทัชมาฮาลที่มันกลายเป็นสีเหลืองขุ่นนะครับจากปัญหามลพิษ ทางการอินเดียเขาก็เลยมีความพยายามอย่างมากเลยนะที่จะรักษาทัชมาฮาลเนี่ยให้ยังคงสภาพหินอ่อนสีขาวเหมือนเดิมแล้วหนึ่งในมาตรการที่ทางการอินเดียเขาบังคับใช้นะครับนั่นก็คือการห้ามรถยนต์เนี่ยเข้าไปใกล้รถยนต์เนี่ยต้องจอดห่างจากทางเข้าทัชมาฮาลเป็นระยะทาง1กิโลเมตรเลยนะครับผม
It's not like India, but I think in India
ซึ่ง เราต้องเดินไปต่ออีกประมาณ 1กิโลเมตรเผลอๆเนี่ยเกือบ
hotter.
2กิโลเลยนะครับ
Yeah, and in New Delhi, there's I think a lot of pollution,
แต่ ก็มี บริการรถยนต์ electric แล้วก็สามารถนั่ง3ล้อไปก็ได้นะครับผมค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงอยู่ที่เราต่อรองราคาเอานะครับ
right?
Agra is a place
Yeah,
where have no industry, no factory, no other machine works
yeah,
because of Taj Mahal. That is the reason we have to get down from our car here, 1 kilometer far,
yeah,
and we will have to use battery car from here
yeah.
just to save the pollution of Taj Mahal.
Okay.
And
กำลังเดินเข้าไปทัชมาฮาลนะครับ เขาบอกว่าต้องเดินเข้าไปประมาณ1 กิโล ตรงนี้ ครับ
Place where are fountains and waters.
Yeah.
So they are just trying to survive with the heat.
สำหรับ การซื้อบัตรเข้าชมทัชมาฮาลนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อออนไลน์มาจากเว็บไซต์ที่ผมขึ้นให้อยู่ตอนนี้เลยนะครับผม
They not gonna bite?
สำหรับชาวต่างชาติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,100 รูปีแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเพียงแค่เรายื่นพาสปอร์ตก็จะได้สิทธิ์ราคาพิเศษในราคา 600 รูปีเท่านั้นครับ
กำลังเดินเข้าไปแล้วนะครับ อยู่ที่นี่เนี่ย เขา ไม่อนุญาตให้เอาขาตั้งกล้องเข้าไปนะครับทางของ GoPro หรือว่าทุกชนิดนะครับผม คนไม่ค่อยเยอะนะวันนี้ Yeah.
การก่อสร้างทัชมาฮาลนะครับผมเริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช 1632 จนถึงปี 1654 ใช้เวลาก่อสร้างแล้วก็ตกแต่งนานถึง 22 ปีเลยนะครับ ทุกส่วนของทัชมาฮาลเนี่ยสร้างด้วยหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์ ศิลาแลงและประดับลวดลายด้วยเครื่องเพชรพลอยหินโมราตามแบบฉบับสถาปัตยกรรมแนวโมกุลของอินเดียครับผม
Memory for you, sir. This video camera after this point not allowed. Only this camera is
Only this one, right?
allowed.
Okay.
So after this point, don't use it. Keep it in a pocket.
Okay. ก็คือถ้าเกิดผ่านเข้าไปประตูนี้ตรงทัชมาฮาลก็ไม่สามารถใช้กล้อง GoPro ได้แล้วนะครับผม
किसी का फोन ही नहीं था।
ใช้ได้ แค่
मेरे पास रात को डिटेल आई थी, मैंने रात को नहीं कर रहा फोन।
กล้อง ถ่ายรูป ก็มีคนมาตามตื้อให้ถ่ายรูปเต็มเลย แต่ก็ใจแข็งไว้ครับ
और फिर बुद्धि भी रात को कम काम रहता है ना। मंगल
สวยมากนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะ ตอนนี้เวลา 8 โมงตรง อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะ สุดยอด Normally in the afternoon it will be crowded, right?
Yeah, it will be crowded and much hot. Come here. We'll take some of your picture from here.
It's hotter here. Okay. ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเขาจะถ่ายให้ สวยมากนะครับ ได้มาดูใกล้ๆแล้ว หายเหนื่อยเลยนั่งรถมา 3 ชั่วโมง ตื่นตี 3เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะครับผม
ส่วนภายในตัวอาคารของทัชมาฮาลนะครับผมก็จะเป็นสุสานที่ตั้งศพของจักรพรรดิชาจาฮันผู้สร้างทัชมาฮาลแล้วก็สนมเอกอย่างมุตตัสมาฮันครับ เพื่อนๆที่สนใจจะเข้าไปดูข้างในนะครับผมต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะครับผมแล้วข้างในเนี่ยเขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับผมสามารถเข้าชมได้อย่างเดียวครับ
เริ่มร้อนมากแล้ว เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วก็น่าจะกลับแล้วนะครับ เมื่อกี้เข้าไปข้างในมาเขาถ่ายไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้างหลัง
นอกจากปัญหา มลพิษทางอากาศนะครับผมที่ทำให้สีของทัชมาฮาลเนี่ยหมองคล้ำลงแล้วเนี่ยอีกสาเหตุสำคัญอันดับต้นๆนะครับผมก็คือปัญหาน้ำเน่าเสียในแม่น้ำยมุนาเนี่ยแหละครับผม แม่น้ำยมุนาเนี่ยซึ่งไหลผ่านใกล้กับทัชมาฮาลเนี่ยมันได้ดึงดูดเหล่าแมลงจำนวนมหาศาลเลยนะครับผมให้มาบริเวณรอบๆแม่น้ำยมุนานะครับผมแล้วก็ทิ้งของเสียไว้บนผิวหินอ่อนของทัชมาฮาลมันก็เลยทำให้ทัชมาฮาลเนี่ยมีสีที่หมองคล้ำลงเรื่อยๆครับผม
I'm sorry. เดี๋ยวนั่งตุกๆไป Agra Fort นะครับ Sorry.
It's auto rickshaw.
Yeah. ตุกตุก
หลังจากที่เรานะครับผมได้ชื่นชมความอลังการของทัชมาฮาลเป็นเวลากว่า 2 ชั่วโมงครึ่งนะ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะครับนั่นก็คือ Agra Fort หรือว่าป้อมอัครานั่นเองนะครับผมซึ่งอยู่ห่างจากทัชมาฮาลเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มากันเองนะสามารถที่จะนั่งรถตุ๊กๆไปได้เลยนะครับผม
นี่คือ Agra Fort นะครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ เจอเขาถ่ายหนังอินเดียพอดีนะครับ
Let's go first inside, otherwise we'll have to wait for a little time.
โอเค ฮัลโหล นี่ครับเขาถ่ายหนังอินเดียพอดี
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร
โอ้โห มาได้จังหวะมาก
สำหรับ Agra Fort หรือว่าป้อมอัคราเนี่ยนะครับผม ก็จะมีจุดเด่นอยู่ที่สถาปัตยกรรมการก่อสร้างนะครับด้วยอิฐ ภายในเนี่ยก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะครับล้อมด้วยป้อมปราการขนาดใหญ่ด้วยอิฐสีส้มนะครับผม คือไม่นานหลังจากทัชมาฮาลสร้างเสร็จนะครับพระโอรสองค์หนึ่งของพระเจ้าชาจาฮานเนี่ยก็มองว่าพระเจ้าชาจาฮานเนี่ยเสียสติแล้วก็ใช้เงินจากท้องพระคลังเป็นจำนวนมากในการก่อสร้างทัชมาฮาล ก็เลยได้ตัดสินใจ ชิงบัลลังก์แล้วก็จับพ่อตัวเองเนี่ยไปคุมขังอยู่ที่ป้อมอัคราแห่งนี้นี่แหละครับผมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทัชมาฮาลนะประมาณ 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งพระเจ้าชาจาฮานเนี่ยวันๆก็ได้แต่มองดูทิวทัศน์ของทัชมาฮาลผ่านลูกกรงที่คุมขังตัวเองไว้อยู่ที่ป้อมอัคราเนี่ยเป็นเวลานานถึง 8 ปีเลยนะ เขาก็คร่ำครวญถึงภรรยาที่เสียชีวิตของเขาไปเนี่ยอยู่ตลอดเวลา แล้วสุดท้ายนะครับผม พระเจ้าชาจาฮานเนี่ยก็สิ้นพระชนม์ลงในปีคริสตศักราช 1666 ที่ป้อมอัคราแห่งนี้นี่แหละครับ
Wow. It's an amazing view.
And look down, you will find there are two moats, first and second. Inside those two moats, there were crocodile in the first one.
Crocodile?
Yeah, water was filled in it and crocodiles and alligators were there. Second one here had animals.
They not escape
No,
outside?
no.
Okay.
If somebody tried to come inside the fort, they had to pass two moat. If they fell down in a first moat, alligator says them, "See you later, my friend." If they fell down in a second moat, animals got a tasty food.
<laughs>
So no chance to come inside fort without.
Okay. กำลังจะ9โมงแล้ว ร้อนมากขนาดตอนเช้านะครับ เขาบอกว่าตอนบ่ายเนี่ยจะร้อนแบบ 48 ถึง 50 องศาครับอ๋อไม่ไหว Hello, I'm fine. You?
I'm good. How many girlfriends do you have, King?
I'm sorry?
How many girlfriends do you have?
I have just one. So how many girlfriend do you have?
I thought you said four.
I don't know. <laughs> Just one.
I'm just kidding.
<laughs> You're gonna kill me. <laughs> All right.
The voice is going from here. Sorry, I was just kidding.
Yeah. Okay, yeah. <laughs>
Now you go back from here to that gate. To that gate. Go back till that gate.
That's good. Here?
Bigger.
Yeah, it's bigger.
When you will come closer, it will become smaller.
And come closer and smaller, right?
Sir, भाई corridor में बैठे हुआ हो।
Hello? Wow, people can go outside like that?
No, they are illegal.
Walk in corridor?
That's why I was asking from earlier.
Okay. Yeah, it's smaller now. Oh, yeah. It's good magic here. ตอนนี้ยังออกไม่ได้นะครับ เขาถ่ายหนัง ต้องยืนรอ
A few moments later.
तलवार खान वॉशरूम गया था, रख चलो चलो चलो। वॉशरूम गया था, रखता वो पता नहीं किसने उठा ली। तो क्या खड़े हैं?
Hold, hold.
Roll.
โอเค เรียบร้อยครับ ถ่ายหนังเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็มากินข้าวร้านอาหารนะครับ Here, breakfast with my lovely guy. <laughs>
I thought you will say friend.
Okay, with my friend. Okay, I go wash my hand first.
Straight,
I'm sorry.
straight there on the right side.
Okay ครับเดี๋ยว เรา
Come with me.
ครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะให้กินอะไร
หลังจากจบทริปที่เมืองอังกราแล้วนะครับผมซึ่งเป็นเวลาเที่ยงตรงพอดี ผมก็ได้ชวนพี่ไกด์แล้วก็พี่คนขับรถเขาเนี่ยมาทานข้าวกันก่อนกลับครับ แต่ว่าพี่คนขับรถเขาเนี่ยทานมาก่อนแล้ว เขาก็เลยบอกว่าขอรอในรถแล้วกัน ผมก็เลยมาทานกับพี่ไกด์แค่2คน เราก็ทานข้าวกันไปคุยกันไปนะครับผม แล้วก็มาทราบภายหลังว่าพี่ไกด์เขาเนี่ยอายุเพียงแค่ 26 ปีเองนะ ผมก็ตกใจนะ ตอนแรกผมคิดว่าพี่แกอายุ 30 ขึ้นหรือว่าอายุมากกว่าผมแล้ว กลายเป็นเด็กกว่าผมอีกอะ แกทำงานไกด์มาประมาณเกือบ 10 ปีแล้วนะครับผมทำตั้งแต่อายุ 16 เลย จนตอนนี้ 26 นะครับ
Diet Coke you have? Diet Pepsi. Diet Pepsi. Yeah, I get one Diet Pepsi, please. อาหารมาแล้วนะครับ It is salad. It is steamed rice.
Steamed rice.
Yeah, what you order?
I ordered the same.
Same? Okay. I think I cannot finish it. You have to help me.
No problem. You can finish it.
Really? คนขับรถผมแอบถ่ายสาวซะแล้วนี่ครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า สาวเสื้อขาว ตอนนี้ต่อคิวเติมน้ำมันอยู่นะครับ คนเยอะ ยังถ่ายไม่หยุดเลยนะครับ ช่างก็เถอะ เติมน้ำมันเสร็จคนขับรถเขาก็ไปซื้อโค้กมาให้นะครับ เขาให้น้ำมาตั้ง2ขวด แล้วเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาก็พูดได้แค่คำว่า thank you กับ good อย่างเดียว มีตำรวจถือไม้ เหมือนในคลิปที่เป็นไวรัลกันนะ ตำรวจขับมอเตอร์ไซค์ถือไม้ไล่ตีเด็กวัยรุ่น
คือต้องขอบอกเลยนะครับว่าก่อนที่ผมจะมาอินเดียเนี่ยความคิดของผมเลยเนี่ยก็คือคนอินเดียทุกคนเนี่ยสามารถสื่อสารพูดภาษาอังกฤษได้ แต่พอผมมาอินเดียได้ 2 วันเนี่ยตั้งแต่ไปเจอคนขับรถที่ไปรับผมที่สนามบินเมื่อวานนี้ แล้วก็เจอกับพี่คนขับรถคนนี้เนี่ยก็ทำให้ผมรู้ว่าอ๋อไม่ใช่คนอินเดียทุกคนที่จะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะ ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย Google Translate เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดครับผม
ต้องตรงด้านนี้ Here is your tip, sir. And thank you. Thank you. See you.
ชั้นหนึ่ง
ผมกลับถึงโรงแรมเนี่ยก็ประมาณเกือบ4 โมงเย็นนะครับทุกคน
นี่ครับบรรยากาศภายในโรง
ตอนแรกเลยเนี่ยผมก็ว่าจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยออกไปหาข้าวเย็นกิน แต่ก่อนเข้าห้องเนี่ยผมก็ได้ไปยืนอยู่ตรงบริเวณระเบียงของโรงแรมแล้วก็มองดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะครับผม แล้วผมก็คิดในใจว่าเออเรามาอินเดียเรามาแค่7วันเองนะ แล้วข้างนอกเนี่ยมันยังมีอะไรที่รอให้เราไปค้นหาอีกเยอะเลย ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออ งั้นเอาของไปเก็บแล้วก็เดินออกไปเที่ยวต่อดีกว่าไม่นอนแล้วยังไหว หลังจากที่เดินก้าวขาออกจากโรงแรมนะครับผม สิ่งที่เราจะได้เจอเนี่ยด้วยความที่ย่านที่ผมพักอยู่เนี่ยมันใกล้กับสถานีรถไฟ New Delhi Railway Station นะครับผม
ท้องถิ่นไว้นะครับ ให้เหมือนว่ามาด้วยกัน
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณเกือบ5โมงเย็นนะ คนก็จะพลุกพล่านเป็นพิเศษ เราเดินไปไหนก็จะได้ยินแต่เสียงแตรรถทั้งนั้นเลยนะครับตลอดทางเลย แล้วด้วยความที่หน้าตาเราเนี่ยแปลกประหลาดกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้วอะ
เดินตามเขา โอ้
ทุกสายตาเนี่ยก็จะจับจ้องมาที่เราเป็นพิเศษนะแล้วแถมเรายังเดินถือกล้องอยู่ด้วย
โอ้ เสียวเหมือนกันนะเนี่ย
ก่อนออกมาเนี่ย
เดินตามคนท้องถิ่นรถไม่ชน
receptionist ของโรงแรมเนี่ยก็ได้ตักเตือนผมแล้วนะว่า
หรือเปล่า
เดินแถวๆเนี้ยให้ระวัง
โอ้โห
สิ่งของมีค่าดีๆนะครับผมเพราะว่ามันเคยมีกรณีนักท่องเที่ยวเนี่ยโดนกระชากกระเป๋าวิ่งราวทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆนะ
เดินเข้าไปดูดีกว่า
ผมก็เฮ้ยยิ่งได้ยินยิ่งแบบ ยิ่งกลัวเลยผมก็พยายามเอาของมีค่าเนี่ย เก็บไว้ในกระเป๋าที่
อ๋อ
คาดว่า
ของ
เขาจะล้วงไม่ได้อะนะ
น่ากินนะ มาที่นี่ก็ต้องระวังนะครับ คนเดินทางเยอะ คนมาจากต่างถิ่นก็เยอะ
ระหว่างที่ผมเดินอยู่เนี่ยผมก็พยายามมองหานักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผมว่าเฮ้ยมีหรือเปล่าเผื่อเราจะได้เข้าไปทักไปพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่มีนะ
ผมต้องเดิน
สงสัยเขาไม่ได้พักย่านเดียวกับผมมั้ง แล้วบริเวณหน้าสถานีรถไฟ New Delhi Railway Station นะครับผมมันก็จะมีร้านแบบ Tourist Information เนี่ยค่อนข้างเยอะนะก็คือเอาไว้ขายแพ็กเกจทัวร์ให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาร์จราคาที่ค่อนข้างที่จะ
โอ้โหขยะเยอะมากเลยนะครับ
overprice ไปนิดหนึ่งอะครับผม
โหเขานอนกันอย่างนี้เลย
แล้วระหว่างที่ผมเดินอยู่เนี่ย
ไม่มีใครใส่แมสเลยจริงๆด้วย
ผมก็ได้เจอกับน่าจะเป็นพนักงานของ Tourist Information สักร้านหนึ่งแถวๆเนี้ย
ทั้งๆที่ ปัจจุบันเนี่ย
คือมาพยายามที่จะพูดคุยกับผมแล้วก็เสนอขายทัวร์ให้ผม
เคสโควิดที่อินเดียก็ยัง
แล้วพยายามพูดแบบว่าเออเนี่ยคุณไปแพ็กเกจทัวร์นี้สิมันถูกมากนะ
สูงอยู่นะสูงมากด้วย
คุณหาราคาแบบนี้ไม่ได้ที่ไหนแล้วนะ คุณไปสิแล้วก็เดินตามผมมาเรื่อยๆเลยนะครับผมเดินตามผมเกือบ 500 เมตรอะแล้วก็พูดไม่หยุดเลยอะแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายไว้นะ
นี่คืออะไรอ่ะ
แล้วผมก็พยายามปฏิเสธแบบเสียงแข็งไปเลยว่าเฮ้ย
โห ไม่เอาอ่ะ
I มี plan หมดแล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปลุยสตรีทฟู้ดอยู่แล้ว
I ไม่ซื้อแพ็กเกจ ทัวร์ของ you หรอก you ไม่ต้องเสียเวลาเดินตาม
รอไปพรุ่งนี้ดีกว่า
I หรอกแต่เขาก็ยังเดินตามเดินตามเดินตามจนผมแบบรีบเดินเร็วๆแล้วบอกว่า no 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 อย่างเดียวเลยเขาถึงเลิกเดินตามนะครับผม คือตื้อเก่งมากเลยนะคนอินเดียนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีผมใส่แมสอยู่คนเดียวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โห ผมว่าผม จะข้ามถนนไปไงวะเนี่ย No no โหข้ามไม่ได้อะนะครับ ผมจะข้ามถนนน่ะ ต้องทำได้ โอเค โอเค เรียบร้อยสำเร็จ แถวหน้าสถานีรถไฟก็ จะมีตลาดมี หาบเร่ เยอะมากนะก็เหมือนกับที่ไทยนี่แหละ แต่กินอาหารทุกอย่างที่นี่เป็นเหมือนเครื่องเทศหมดเลยนะ มันก็ใส่ เครื่องเทศไปในทุกเมนูอ่ะ อันนี้ก็ มาเดินให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับ โห อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ
Where you from?
Thailand.
Thailand.
Yes.
Why you are making picture?
ฮะ
Why you are making picture?
I'm a blogger.
Sorry?
Blogger. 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 <laughs> Yeah.
Where?
Yeah.
Thailand or India?
Thailand. Yeah. หัวมากเลยอ่ะ เสียงแตรรถแบบว่าสุดๆ เดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วนะครับ กลับโรงแรมแล้วปวดหัวมากอะเสียงแต่กลิ่นเครื่องเทศ ไปกันไปหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุยต่อ Can I have one plate please? 50 right? โอเค เขายืนกินกันอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอตังทอนก่อน Thank you. I'm sorry? What?
This country, Japan.
แค่เหยียบที่ป่ะวะเนี่ย What is this? แบบหายใจไม่สะดวกเลย 20 rupees. Right?